สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Film Twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ และนี่ก็คือรายการ Film Twenty Review ครับ รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่เข้าฉายใหม่ในแต่ละสัปดาห์ มาพูดคุยกันหลังจากที่ได้ชมมาแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้จะเป็นภาพยนตร์เรื่องไหนไปไม่ได้นอกจากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Shazam Fury of the Gods จุดเดือดเทพเจ้า ก็เดินทางมาถึงภาคที่สองแล้วครับสำหรับเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่วัยเด็กที่ได้รับพลังวิเศษมาจากเทพเจ้าครับ ซึ่งในภาคนี้ก็ยังคงใช้ทีมงานเดิมจากภาคแรกครับ ยังคงได้ปีเตอร์ซัฟฟรานครับหนึ่งในผู้บริหารใหญ่จักรวาล ดี ซี มานั่งแท่นโปรดิวเซอร์กำกับภาพยนตร์โดยเดวิดเอฟแซนเบิร์กและยังคงได้เฮนรี่เกรเดนมาเขียนบทนะครับเพิ่มเติมมานิดหน่อยตรงคนเขียนบทนะครับในภาคนี้ได้คริสมอร์แกนคนที่เขียนบท Fast and Furious มาแล้วหลายต่อหลายภาคมาช่วยเขียนด้วยนะครับก็นี่แหละฮะหลังจากที่เห็นรายชื่อทีมงานแล้วเนี่ยก็ไม่แปลกใจนะครับที่ Mood and Tone ของในภาคนี้ก็ยังคงเป็น Mood and Tone เดียวกับภาคแรกครับนั่นก็คือชาแซมเนี่ยจะเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ ดี ซี ที่มีความสดใส Mood and Tone จะมีความสดใสมากกว่าหนังซูเปอร์ฮีโร่เรื่องอื่นๆของ ดี ซี นะครับแล้วก็แน่นอนฮะมันจะเน้นเรื่องความเป็น Family และมีความเป็นหนังเด็กอยู่ในนั้นครับซึ่งผมว่าตรงนี้เป็นเหตุผลสำคัญนะครับที่ทำให้ชาแซมภาคแรกเนี่ย อาจจะทำรายได้ไปไม่สูงนะครับภาคแรกทำรายได้ไปทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบหก ล้านเหรียญจากทุนสร้าง หนึ่งร้อย ล้านเหรียญครับก็ถือว่าไม่สูงเท่าไหร่ถ้าเทียบกับรายได้ของภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่เรื่องอื่นๆนะครับซึ่งผมคิดว่าเหตุผลหลักๆน่าจะอยู่ตรงนี้แหละฮะด้วยความที่ชาแซมมันมีความเป็นหนังเด็กค่อนข้างที่จะสูงครับสำหรับกลุ่มคนที่ชอบเนี่ย จะ feel good มากครับสำหรับหนังประเภทนี้แต่คนบางกลุ่มหรือคนบางอายุเนี่ยอาจจะไม่ค่อยอินเท่าไหร่แล้วกับหนังลักษณะนี้นะครับแต่ในภาคที่สองเนี่ยถึงแม้ว่า Mood and Tone ยังคงมาแบบเดียวกับภาคแรกนะครับแต่ว่าในส่วนของ production เนี่ยมีความยิ่งใหญ่ขึ้นนะฮะมีฉากแอคชั่นที่ถูกพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับซึ่งผมว่าจุดเด่นของภาคนี้อยู่ที่ตรงนี้แหละนะฮะฉากแอคชั่นที่ถูกพัฒนาขึ้นครับฉากแอคชั่นมันมีการดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างดีใครที่ชอบหนังซูเปอร์ฮีโร่ซัดพลังใส่กันตูมตามเนี่ยตรงนี้เนี่ยเรื่องนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่า production มันใหญ่ขึ้นครับทำให้งาน ซี จี เนี่ยมันเยอะขึ้นตามฮะในส่วนของงาน ซี จี เนี่ยในภาพรวมถือว่าโอเคนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่ายังคงมีบางจุดที่ค่อนข้างลอยเลยทีเดียวโดยเฉพาะในฉากที่มีมังกรครับคือฉากที่มันลอยเนี่ยมีไม่เยอะนะฮะแต่ว่า แม่ต้องยอมรับว่า มันลอยในระดับที่รู้สึกว่าเอ๊ะนี่มันมันงานของ Warner Brothers นะครับไม่น่าจะปล่อยให้ลอยได้ขนาดนี้ครับซึ่งเหตุผลหลักๆมันอาจจะอยู่ที่ตัว budget นะครับงบประมาณของภาคนี้เนี่ย ใช้ทุนสร้างไปที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญก็ไม่ได้เพิ่มมาจากภาคที่แล้วสักเท่าไหร่เลยครับแต่งาน ซี จี เพิ่มจากภาคที่แล้วค่อนข้างเยอะครับผมว่าตรงนี้แหละที่เป็นที่เป็นสาเหตุนะครับเพราะว่า ซี จี มันใช้ค่อนข้างเยอะแต่งบประมาณเนี่ยจริงๆควรจะได้เยอะกว่านี้ครับเลยทำให้ในบางฉากเนี่ยยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับ ในส่วนของบทนะครับที่เป็นการดูแลของคุณเฮนรี่เกเดนในภาคที่แล้วเนี่ยดูแลคนเดียวส่วนในภาคนี้มีคริสมอร์แกนจาก Fast and Furious มาช่วยด้วยถามว่า มีอะไรแตกต่างมากไหม ผมก็ยังไม่รู้สึกว่ามีอะไรที่มันมันแตกต่างมากขึ้นจากภาคที่แล้วสักเท่าไหร่นะครับสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือมันมีการเอา Fast and Furious มาเล่นเป็นมุกในหนังแค่นั้นเองครับที่ผมรู้สึกนะฮะแต่ถามว่าบทมันแย่ไหมมันมันก็ไม่ได้แย่นะครับหนังชาแซมเนี่ย คือมันเป็นหนังที่เล่าง่ายๆดำเนินเรื่องง่ายๆซึ่งสำหรับบางคนตรงนี้เนี่ยเขาก็อาจจะมองว่าเอ้ยมันเล่าเป็นเส้นตรงไปหน่อยไม่มีอะไรสลับซับซ้อนนะครับแต่ว่าสำหรับผมแล้วเล่าง่ายๆก็ดีฮะมันมันก็มันก็เข้าใจง่ายดีส่วนตัวแล้วผมไม่มีปัญหากับการที่มีบทเล่าเรื่องแบบเป็นเส้นตรงเล่าแบบง่ายๆผมไม่มีปัญหาฮะแต่ว่าติดอยู่นิดหน่อย ในส่วนของการพัฒนาตัวละครครับผมว่าในภาคนี้ตัวละครเนี่ยจากเด็กๆเนี่ยมันมีการพัฒนาโตขึ้นนะฮะแต่ว่าบทเนี่ยไม่มีมีการพัฒนาในส่วนของตัวละครได้สักเท่าไหร่ครับอาจจะเป็นเพราะว่าตัวละครมันเยอะนะครับในกลุ่มของ Shazam Family เนี่ยหนังอาจจะไม่มีเวลาพอที่จะเล่าเรื่องราวของแต่ละคนได้ขนาดนั้นครับแต่อย่างน้อยตัวละครเอกอย่างตัวตัวบิลลี่แบทสันหรือว่าชาแซมเนี่ย ก็ควรจะต้องถูกพัฒนาให้มีการเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดสักนิดหนึ่งนะครับแต่ปรากฏว่าบทมันไปกองอยู่ที่ไอ้หมอนี่ฮะตัวละครของแจ็คดีเลนเกรเซอร์เป็นหนึ่งในสมาชิกของ Shazam Family นะครับที่ในภาคนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นขึ้นมาเยอะมากครับคือเขียนบทออกมาส่งให้ตัวละครนี้โดดเด่นมากๆครับเด่นขนาดว่าเกือบจะเด่นกว่าชาแซมด้วยซ้ำไปนะครับคือขโมยซีนชัดๆอ่ะบทเด่นไม่พอนะมีนางเอกให้มันด้วยซึ่งตรงนี้แหละสำหรับผมแล้วส่วนตัวผมว่ามันแปลกๆนิดนึงสำหรับการเฉลี่ยบทครับแต่ก็ต้องชมว่าแจ็คดีเลนเกรเซอร์เล่นดีนะฮะบทนี้เขาเล่นได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแล้วก็เข้าคู่กับน้องที่เป็นแอนเทียเนี่ยก็ดูน่ารักมีเสน่ห์ดีครับ มันก็เลยกลับกลายเป็นว่าตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามีปัญหา กลายเป็นตัวชาแซมเองนี่แหละครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ผมว่าชาแซมมีปัญหาเดิมตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้วนะครับ ผมค่อนข้างที่จะติดกับบุคลิกของชาแซม ในช่วงที่เป็นบิลลี่แบทสันกับช่วงที่แปลงร่าง มันไม่ค่อยจะ smooth กันสักเท่าไหร่ครับ คือถ้าสังเกตดีๆเนี่ยบิลลี่แบทสันในวัยเด็กตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะครับ คือพูดง่ายๆก็คือสิ่งที่แอชเชอร์เอ็งเจิลแสดงออกมาเนี่ยบิลลี่แบทสันเป็นเด็กที่มีบุคลิกที่ค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่ครับ ดูขรึมๆเป็นพระเอกพระเอกด้วยซ้ำไป ซึ่งมันก็เลยไปขัดแย้งกับร่างที่เป็นชาแซมฮะ แซคเชอรี่ลีวายเนี่ยพยายามที่จะแสดงออกมาว่าตัวเองเป็นเด็กครับ คือเขาพยายามที่จะสร้างบุคลิกการพูดการจาแบบช่างจ้อให้ให้มันมีบุคลิกแบบเด็ก ยิ่งในภาคนี้ยิ่งเห็นชัดมากนะครับ ถึงแม้ว่าในร่างที่เป็นเป็นเด็กบิลลี่แบทสันเนี่ยอาจจะออกมาไม่เยอะ แต่จะเห็นได้ชัดว่าเขาโตขึ้นแล้วเขาก็มีความบุคลิกแบบบุคลิกแบบเก๊กหล่อเลยอะภาคนี้อะแต่พอกลายร่างชาแซมบึ้มมาเนี่ยแซคเชอรี่ลีวายก็พยายามที่จะเล่นให้เป็นเด็กเหมือนเดิมครับ มันก็เลยแม่สำหรับส่วนตัวแล้วผมผมค่อนข้างจะติดตรงนี้ตั้งแต่ภาคแรกครับ ผมว่าการตีความของสองนักแสดงบุคลิกมันไม่ไปในทิศทางเดียวกันครับ เอาล่ะผมว่าผมสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Shazam Fury of the Gods ในภาคนี้นะผมว่าด้วยความที่มันมีความเป็นหนังเด็กทำให้มันก็อาจจะมีบางจุดที่มันดูแล้วไม่ค่อยสมจริงสมจังไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นะครับการพัฒนาตัวละครดูไม่ค่อยไปไหนบุคลิกของชาแซมในช่วงที่แปลงร่างกับตอนที่เป็นเด็กเนี่ยดูขัดแย้ง ซี จี ก็มีบางจุดที่อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับแต่ในภาพรวมก็ยังถือว่าดีนะครับผมว่าดีกว่าภาคแรกหนังสนุกนะไม่ใช่ไม่สนุกนะครับเล่าเรื่องได้เข้าใจง่ายฉากแอคชั่นมันมากในส่วนของตัวร้ายที่เป็นเทพรวมไปถึงสัตว์ต่างๆจากเทพนิยายเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับมีความเป็นแฟนตาซีน่าสนใจดีหนังแอบมีเซอร์ไพรส์อยู่บ้างกับการปรากฏตัวของซูเปอร์ฮีโร่บางตัวนะครับ end credit ตัวแรกถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะคนที่ดูซีรีส์เรื่อง Peacemaker แล้วนะครับส่วนตัวที่สองเนี่ยผมว่าถ้าปวดเข้าห้องน้ำก็ไม่ต้องรอดูหรอกนะครับไปเข้าห้องน้ำเถอะฮะ อ่ะผมขอให้คะแนนเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Shazam สอง Fury of the Gods เนี่ย ผมว่าเรื่องนี้อยู่ในระดับเดียวกับ Ant-Man and the Wasp Quantumania ผมว่าสำหรับผมแล้วนะผมว่าอยู่ในระดับเดียวกันดังนั้นผมขอให้คะแนนเท่ากับ Ant-Man นะครับก็คือเจ็ดเต็มสิบครับ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจจนกว่าคุณจะได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ดังนั้นไปซื้อตั๋วชมภาพยนตร์กันก่อนครับค่อยตัดสินใจว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ดีหรือไม่ดีสำหรับคุณครับส่วนใครที่ไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้มาแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับและสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง Film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันอีกทีวันจันทร์ในรายการอัปเดตรายได้หนังนะครับมาดูกันว่า Shazam จะทำรายได้เปิดตัวสัปดาห์แรกไปมากน้อยขนาดไหนครับดังนั้นใครที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่างๆของทางช่อง Film20 ของเรานะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Film20 ของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง